อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดู ถนนทรสองสองสามอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น พามาดู ถนนสองสองสามช่วงที่เป็นสองเลนสวนกันนะครับผมช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เป็นสองเลนก็ช่วงระยะนี้ไปนี่แหละครับ ก็สองเลนถึง บ้านต้องเลยนะครับ บ้านต้อง เขตอำเภอธาตุพนมนู่นเลยครับ อันนี้บ้านน้องหอยใหญ่นะครับผม ชื่อบ้านว่าน้องหอยใหญ่นะครับผม หมู่บ้านตรงนี้นะครับผมก็คือหมู่บ้าน ตรงนี้ที่เป็นถนนสีเลนอยู่นิดนึงนะครับผมช่วงนี้ก็ เป็นถนนสีเลนระยะสั้นๆนะครับผมช่วงนี้ แล้วก็สองเลนต่อนะครับผม ก็คือที่ผมบอกนั่นแหละครับสองเลนถึงบ้านต้องนะผมที่จริงก็ สี่เลนอยู่นิดเดียวตรงนี้แค่ตรงนี้นะครับผม อยู่นิดนึงนะครับ ก็สองเลนอีก เป็นถนนสองเลนอีกนะผมด้านหน้าของเรา อันนี้ก็จะหมดบ้านน้องหอยใหญ่นะครับผม ก็เป็นถนนสองเลนนะผมทีนี้ สุดบ้านแล้วนะครับผม สุด หมู่บ้านแล้วนะครับ สุด บ้านซื้อบ้านว่าน้องหอยใหญ่แล้วครับผม ก็ว่าเป็นว่าก็ชมไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะครับผม อันนี้ซื้อบ้านพุ่มแก่นะครับผม ซื้อหมู่บ้านพุ่มแก่นะครับผม หมู่บ้านก็ช่วงระยะถนนไปนี่แหละครับ ก็เข้าไปด้านในอีกก็เป็นบ้านพุ่มแก่ อีกนะครับผม แต่อันนี้เป็น เป็นหมู่บ้านแถวริมทางครับผม ก็คือริมถนนไปนี่แหละครับ ขับรถไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงบ้านต้องแล้วนะครับผมก็ใกล้ๆกันอยู่นะครับ อันนี้บ้านนาหนาดนะครับผม อันนี้ก็พามาชมเป็นแนวทางนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับผม พามาชมว่า เขายังไม่ได้ขยายนะผมช่วงนี้ เพื่อให้รับชมให้รับรู้กันนะครับผม ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ขยายนะครับผม ครับก็จะถึงบ้านต้องแล้วนะครับผมด้านหน้าครับผม อีกประมาณสองร้อยเมตรข้างหน้านี่แหละครับ ว่าก็ว่าแล้วทางหลวงหมายเลขสองสองสามช่วงช่วงนี้ก็ช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับผมก็เป็น สองเลนตลอดเลยนะครับผมดูแล้วก็นะครับ เป็นสองเลนอยู่นะครับยังไม่ได้ขยายช่องการจราจร นะครับผม ยังไม่มีการขยายนะผมช่วงนี้ครับก็คลิปนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับผมแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนี่ครับด้านหน้า